ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่อง พายุไซโคลน ยาอาส ในบริเวณอ่าวเบงกอล และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ ประกาศฉบับที่ แปด ลงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเวลา สี่นาฬิกา พายุไซโคลน ยาอาส ในบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด ยี่สิบจุดสี่ องศาเหนือ ลองจิจูด แปดสิบเจ็ดจุดหก องศาตะวันออก ขณะนี้ได้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และคาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งในบริเวณรัฐโอริสาและรัฐกัลกัตตา ประเทศอินเดียในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงส่งผลให้ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ได้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ในบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมไว้ด้วย และสำหรับคลื่นลมในบริเวณทะเลอันดามัน ขณะนี้ได้มีกำลังแรง โดยจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบน ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อ่าวไทยตอนล่าง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จึงขอให้ชาวเรือในบริเวณทะเลอันดามัน ควรงดการเดินเรือ ส่วนชาวเรือในบริเวณอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ออกประกาศณวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทยสาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ